วันใดไทยภักดีเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนอกจากประชาชนจะอยู่ดีกินดีเราจะใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเราจะปราบเสี้ยนหนามแผ่นดินให้สิ้นซาก ผมยืนยันว่าไทยภักดีจะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศผลิตพลังงานสะอาดรายใหญ่ของโลกครับพี่น้องครับ วิศวกรรมไทยสามารถแปลงพืชพลังงานคือเนเปีย ไปเป็นพลังงานได้ทุกตัวอย่างคาดไม่ถึงผมถือว่านี่คือนวัตกรรมรายแรกของโลกครับพี่น้องครับ น้องๆวิศวกรชุดนี้มาพบพวกผมฮะ เขาสอดส่องพรรคการเมืองต่างๆเขาบอกว่า เขาดูทุกพรรคการเมืองแล้ว เขาไม่เชื่อสักพรรคแต่เขาเชื่อพรรคไทยภักดีฮะ เขาบอกว่านวัตกรรมที่เขาคิดเนี่ยถ้าไปถึงพรรคการเมืองอื่นๆนะมันจะเป็นการแสวงหาผลประโยชน์เพื่อกลุ่มทุนเท่านั้น แต่เขาเชื่อว่าไทยภักดีจริงใจต่อประชาชนจริงใจต่อประเทศชาติและจริงใจต่อพี่น้องเกษตรกรเขาจึงมามอบให้กับไทยภักดีครับพี่น้องครับ ผมย้ำนะครับว่า เป็นโครงการที่ให้หลักประกันกำไรที่ไม่เคยมีพรรคการเมืองไหนคิดมาก่อนและไม่มีพรรคไหนทำได้ด้วยยกเว้นไทยภักดีเท่านั้น1ไร่พี่น้องเกษตรกรจะมีกำไร 10,000 ถึง 14,000 บาทต่อไร่ต่อปี แล้วคำว่าพวกนี้รวยที่ผมให้พี่น้องเห็นข้างหลังผมเนี่ยรวยแบบรวยจริงๆไม่ใช่รวยแบบหลอกเหมือนพรรคการเมืองบางพรรค และย้ำกับพี่น้องนะครับว่า112ไม่ต้องแก้ คนโกงไม่ต้องกลับบ้าน ไทยภักดีสามารถทำให้พี่น้องรวยได้แน่นอนครับพี่น้องครับ วันนี้ขอคุยเลยนะครับว่า ผมเชื่อว่านโยบายนวัตกรรมในการแปลงเกษตรให้เป็นพลังงาน ที่เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้ไม่มีพรรคการเมืองพรรคไหนทำได้ครับยกเว้นไทยภักดีเท่านั้นครับ และที่ผมบอกพี่น้องนะครับว่า ไม่ต้องให้พวกขี้โกงเข้ามา ไม่ต้องให้พวกที่จะล้มล้าง112เข้ามา เพราะผมเชื่อว่ามีพรรคไทยภักดีเท่านั้นที่จะทำให้ประชาชนรวยครับพี่น้องครับไทยภักดีหาเงินฮะหาเงินก่อนมีเงินเยอะถึงจะทำรัฐสวัสดิการ เงิน 3,000 บาทที่จ่ายผู้สูงอายุผมบอกน้อยไป 5,000 บาทเราก็จ่ายได้ครับพี่น้องครับ เราจะทำให้ลูกหลานพี่น้องทั้งประเทศสามารถพูดได้2ภาษาและที่สำคัญที่สุดคือ วันที่เรามีตังเราควรจะมีการปรับเงินเดือนครูให้มากกว่าข้าราชการอื่นโดยเฉลี่ยแล้ว 50% เพื่อดึงคนเก่งๆเข้ามาเป็นครู ปรับหลักสูตรสอนลูกสอนหลานของเราให้เป็นคนรักชาติไม่ใช่ชังชาติเหมือนกับวันนี้ครับพี่น้องครับ ถ้าวันที่พวกเราได้เข้าไปทำ เราจะเปลี่ยนจากคำว่าพรุ่งนี้รวยมาเป็นไทยภักดีวันนี้รวยครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเป็นผู้เสนอชื่อหมอวรงค์พรรคไทยภักดีเป็นนายกคนต่อไปผมรับครับพี่น้องครับ ถ้าหมอวรงค์ได้เป็นนายกจะแถมข้อที่3คือ จะปราบเสี้ยนหนามแผ่นดินให้สิ้นซากครับพี่น้องครับ วันใดไทยภักดีเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนอกจากประชาชนจะอยู่ดีกินดีเราจะใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเราจะปราบเสี้ยนหนามแผ่นดินให้สิ้นซาก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี